สำหรับเด็กๆแล้วนั้น การเล่นปีนป่ายหรือหยิบจับสิ่งของต่างๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น และกระตุ้นทำให้เกิดความอยากรู้อยากเห็น แต่นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กๆนั้น เกิดอันตรายได้จากการถูกไฟฟ้าดูด ห้ามเด็กๆเล่นตามปลั๊กไฟฟ้าต่างๆ
เด็กเล็กและเด็กโตรวมกันนั้น พบเห็นการเสียชีวิตจากไฟฟ้าลัดวงจร ทำให้เด็กเกิดการบาดเจ็บจากไฟฟ้า ไม่น่าเชื่อว่าติดอันดับการเสียชีวิตเป็นอันดับที่สาม จมน้ำเป็นอันดับที่หนึ่ง การจราจรเป็นอันดับที่สอง และไฟฟ้าเป็นอันดับที่สาม
ถ้าเป็นเด็กเล็ก ๆ ส่วนใหญ่จะเป็นในบ้านทั้งสิ้น เริ่มตั้งแต่เด็กอายุ หก เดือน
ชูนิ้วได้ก็จะสอดใส่อวัยวะต่างๆเข้าไปในรูปลั๊กไฟที่มีรางไฟวางอยู่บนพื้นนะคะ แล้วก็บางรูอาจจะไม่ได้เสียบไว้เด็กอาจคลานเข้าไปแล้วก็มือแหย่เข้าไปในรูปลั๊กไฟค่ะทำให้เกิดไฟช็อตได้ง่ายค่ะ
บางทีก็จะเกิดไฟดูด เกิดการเสียชีวิตได้นะคะ หรือจะเป็นเด็กโตหน่อย ก็จะเป็นกิจกรรมเด็กมักมีกิจกรรมไปใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือการที่เด็กไปเล่นปรากฏว่าพื้นเล่น จะต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นสนามหรือสนามเด็กเล่น
วิธีป้องกันอย่างที่บอกนะคะ พ่อแม่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด การจัดสิ่งแวดล้อมให้ความปลอดภัยตั้งแต่ปลั๊กไฟ ควรอยู่ที่สูงกว่าเด็กประมาณ ห้า เมตร ในส่วนที่อยู่ต่ำก็ควรมีที่ครอบปลั๊กไฟไว้ ในส่วนบ้านก็ควรจะเดินสายไฟกาวให้ถูกต้อง และมีเครื่องตัดไฟรั่ว เป็นการตัดไฟอัตโนมัติ เป็นสิ่งที่ป้องกันในครัวเรือนและอาคารเรียนค่ะ
สำหรับเด็กโตเราก็จะต้องสอนให้เขาเรียนรู้เรื่องการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าให้ถูกต้อง ต้องมีการสอนเด็ก ไม่สามารถที่จะลองผิดลองถูกในส่วนตรงนี้ได้เอง เพราะถ้าพลาดก็อาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้
อย่างแรกเลยนะคะ อย่าเพิ่งเข้าไปช่วยในทันที ต้องตัดแหล่งกำเนิดไฟฟ้าก่อนนะคะ แล้วจึงจะเข้าไปช่วย ถ้าเกิดเป็นไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้าที่บ้านช็อตนะคะ ที่ต้องระวังไว้และมีความเสี่ยงสูงสุดเลยคือ ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ
การดูแลรักษานะคะ ก็อาจจะใช้เครื่องช็อตหัวใจค่ะ อันนี้อาจจะต้องโทรเรียกโรงพยาบาล หรือหาตามสาธารณสุขใกล้บ้านก่อนนะคะ เครื่องช็อตไฟฟ้าหัวใจนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่อง เอ อี ดี นั่นเองค่ะ เพื่อมาช่วยเหลือในกรณีที่มีหัวใจเต้นผิดจังหวะ แต่ถ้าเกิดในระหว่างนั้นนะคะ
โทรถามแล้วยังไม่ได้เครื่องช็อต ฟ้า ให้ครูหาชีพจรของเด็ก ดูนะคะว่ายังมีชีพจรอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มีชีพจรก็จะต้องช่วยปั๊มหัวใจ เพราะระหว่างที่หัวใจยังมีเลือดไปหล่อเลี้ยงสมองได้อยู่ พอได้เครื่องช็อตไฟฟ้ามาก็จะได้ทำการช็อตไฟฟ้าได้อย่างทันที
หากตัวผู้ปกครองดูแลใส่ใจบุตรหลาน รวมไปถึงทราบวิธีการป้องกันไฟดูด วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ควรจะทำให้เด็กห่างไกลจากไฟฟ้าได้ดีที่สุด